จัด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 เพื่อนมาหาพันตับนะเอ้
เอามากิน
ย
แต่เขาแต่เขามีแฟนแล้ว
ตับเกินเกินเสียเลยไหม
อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้ขอร้องเอามือออกห่าง
เสียไอ้สอนเกินกันเสีย
อ้าวจวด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 
กิน
สายจวด
กินตับกินก้อยไหม
แทงเลือดแทงเลือด
อืมแจ๋ว
กูบ่าวเขาสับเนื้ออยู่นี่
พักกันไปแกได้มาเนี่ย
สุดยอดครับสุดยอด
หมดเท่านั้น
ถามเขาไปถามเขาไปถามดูเพิ่งเป็นเมื่อกี้นี่
ผมขี่รถจากแรก
เนี่ย จัดไปจัดไปว่านี่
แต่รถแค่น้ำมัน
อันนี้อันนี้อันนี้
ไอ้มาตัวว่า
หวานกว่า
เอ้า
หวานอำลำ
ดู
อยากธุระหลายได้ผม
ยิ้มอีกแล้ว
ไปได้มาได้ธรรมดานี่
นี่แน่ผู้ว่าว่ะตัวนี่เนี่ย
อ่ะ
ป่านี้เด็ก
สายแข็งสายแข็ง
พันให้ดูพันให้ดู
สายแข็ง จวดดิจวดจวดจวดหน่อยดิ
ไม่มันทีแรกมันไปบ้านใคร
แล้วสินใหญ่แท้
ก็ไปถามที่บ้านนั้นก่อน
นี่ครับ
แล้วไม่รู้
เอาตับก็แสบไป
test ก่อน test ก่อน
ลูกหลานเขากลับมาหมดแล้ว
มันต้องพันไหมเนี่ย
ก็ถามลูกหลานเขา
บ่ต้องพัน
ไม่ต้อง
บ่ใหญ่
คน
พันนะครับ
ดอกบ่ใหญ่บ่ใหญ่นั่นล่ะพ่อคดีครับ
ไหนมั่ง ไอ้สันนั่นก็ไม่ถาม
อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องกระเทียม อันนี้แค่แค่ขาอ่อนนะครับ
ข้าวอ่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวชิมก่อนครับไม่เคยกินตั้งแต่เกิดมา
ซอยจุซอยจุเอาผักนี่นะนุ่น
ซอยจุ
อื้อหื
กระเทียมนู่นนะ
เฮ้ยกระเทียมเนี่ยเอา
อ เนื้อนิ่มละลายในปาก
นวด
สุดยอดครับกระเทียมนิดนึง
เอาวะเนี่ยจะเป็กวะ
ไม่เอาไม่เอา
โอ้ย
อันนี้เบียร์พอ
บัว จะเป็กซะ
อ่าดิเส้นไปเบิ้ง
อ่ะเจ้าสาวเจ้าสาว
โอ้
เจ้าสาวชิมจุ
ซอยจุค่ะซอยจุ
เจ้าสาวชิมจุ
กินได้บ่เนาะบัดนี้เนาะ
ไม่สุดยอด
แข็งใจไว้แข็งใจไว้
มันก็เหมือนลาบแล้วจ้า
โอเคค่ะ โอเค อร่อย
เราขาวเราขาวจะเป็กว่าโอ้ย
บอบอบอ
มามามาเรามึงดูจะเป็กเนี่ย
บอบอ น้ำเปล่าใช่ปะ
อืมไง
นั่งแอบแถวนี้แหละ
น้ำเปล่า
อืม
น้ำไผ่บุ
น้อยใจมัน
เนี่ยห้วย
เอง
น้ำไผ่
ไม่รู้น้ำใครอะตับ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 
เอาแล้วครับ พี่ชายครับ พี่ชายจากระยองครับต้องลองครับ
ตับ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 
เนี่ย ทำใจลำบาก
เออทำใจอะไรบ้างเนี่ย
อืมต้องลองต้องลองครับ ต้องลอง ของมันขาดกันไม่ได้ครับ
นะเอาเหล้าขาวสัก
ถูกใจสายจวดเล่าขาวไหม
เป๊กเลย ถือไว้เฉยๆก็ได้
กินส้มตำดีกว่า
ถูกใจสายจวดสิ่งนี้ สายจวดถูกใจสิ่งนี้ครับ
แต่มันนุ่มอยู่
มันนุ่มมันนุ่ม
เนื้อนุ่มเอา
อีกจะเปกัน
เหล้าขาวหนึ่งเป๊ก
อืม
ไม่ไหวไม่ไหว ต้องตามต้องตามต้องเทส
โอ้โหเหล้าขาวหนึ่งเป๊ก
โอ้นี่เบียร์แก้วเบียร์
เอาจ้ะเอาจ้ะ
พี่น้องเนี่ย
เบียร์สัน
คำเขาคำเขาครับ
เจออะไรกันมาแล้วก็น่ะ
มาเลยเนี่ย
เอาจ้ะอืมจ้ะ
จำแก้ว แก้วขมอืม
เห็นไหม
มันหลงทางบอกแล้ว
ข้าววันครับ
หลงทาง
ค่ะค่ะ
มันมืดแล้วมันกลับไม่ถูกหรอก
บอกแล้วหลงทางมันกลับไม่ถูก
มันไม่อยากกลับ
หลงทางใช่ไหม
อ๋อมันน้อยใจ
อีกหนึ่งคำ
อ๋อ น้อยใจ
อีกหนึ่งคำครับ
อ๋อมันน้อยใจมันน้อยใจ
ครับ
อืม
พันกระเทียมครับพี่น้อง
แล้วมันไป เอาแล้วไปเห็นมันอยู่ยังไง มันอยู่ยังไง
นั่ง
นั่งอยู่ไหน
พันกระเทียม
นั่งอยู่คนเดียวไม่รู้อะซุ้มอะไรไม่รู้ของเขาอะ
ซุ้มไหนอ่ะ
ซุ้มบ้านใคร
ไม่รู้ถามดิ
เออต้องตาม
เฮ้ย
เขาบอกนั่งอยู่คนเดียว
เอาแล้วมันอยู่ไงไม่กลัวผีเหรอ
พันกระเทียม
อืม
อืม
อืม พอไป
ต้องจัดกระเทียมมาไหมต้องลอง
โอ้โทรศัพท์มันก็มีเห็นเปล่า
ไม่กินของสด
อ้าวนี่
อ่ะครับ พี่นุสายจวดแก้วอันนี้ครับไอ้ยล่องคอจังเลย
ไม่ต้องพันจับ
จับแก้ว
คำใหญ่ๆเนื้อแน่น
วันนี้ครับพี่น้องครับ พี่น้องปองป่ายมาซอย ซอยสับเนื้อโอ้ย
เขาเกิดบ้านมีพี่น้องอยู่สามคน
จุ นี่ผู้สาว สาวที่บ้านทั้งไหนมาจากทั้งไหนน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
มาตะไก่อยู่จ้า
มาแต่ไสจ้าผู้สาวทั้งไหน
ศูนย์แปดแปด
ฮะ
ผู้บอลสุนทรไปเดี๋ยวกล้องเดี๋ยวเดี๋ยว
ศูนย์แปดแปด
เฮ้ออันนี้ผู้สาวมาจากทางไหนเนาะเนี่ยผู้สาวอ่ะ
ฮะเอาแจกเบอร์โทรความเนาะอย่างเขาเบอร์โทร
ผู้สาวเรือหน่อยมาจากทางไหนเนี่ย
ยัง
ผู้สาวกินซอสจัว
มาจ้า
ฮะไม่หวานไม่เลื้อนบ่กินซอสจัวเปลี่ยน
ผีบ้านผีเรือนเขาสิงแม่บ้านแม่เรือนผีบ้านผีเรือน
นี่ครับโอ้
ๆสาวนี่
ย
สาวชอบซอยห่างหรือซอยที
ไป
เออ
จวดอย่างเดียวครับมื้อนี้ครับมื้อนี้ฟักเนื้อก่อน
เอาสุดาไปไหนวะวันนี้วะ
ฮะ
โอ้นี่มาคนเดียวเนี่ยสุดา
อ่ะสายจวดอีกคนครับ สายจวดอีกคนครับ เออเอา
บอกแล้วว่า
อ้าวแล้วมันอยู่บ้านยายคุ้มนั่งอยู่ไงอะ
เอานี่นะนี่นะ
นั่งอยู่คนเดียวเหรอ
มีที่เดียวเท่านั้นแหละ
จวดนี่แหละเจ้าว่ะ
นั่งอยู่คน
อ๋อยายคุ้มคงจะ
ว่า
เดียว
การกลับมามันไม่ยอมกลับอะไรมาดูได้นะ
ตายหรอก
มันไม่ขึ้นไหนเลยมันนั่ง
เอา
อยู่อย่างเดียวเลย
สารคามน้ำไม่ต้อง
คน
คนมันน้อยใจอ่ะ
คนอื่นยังไม่รู้เลยว่าไอ้มันไปอ่ะ
โอ้
นะ
ย
ธันวาไล่มัน
น้อยใจมัน
น้อยใจ
เอ้าไปทำไม